สวัสดีเจ้า ยายดาวจะมาแก๋งอ่อมไก่พันธุ์เหนียวเนาะ ไปซื้อไก่พันธุ์เหนียวมาสองตั๋วเจ้า ก็เดี๋ยวจะมาแก๋งอ่อม แก๋งหม้อใหญ่ๆ เนาะ แก๋งอ่อมคั่วแฮมนั่นแหละเจ้า คั่วเรียบร้อยแล้วเจ้า สับไก่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไก่สองตั๋ว พริกแก๋งโขลกเรียบร้อย มีตะไคร้ ใบมะกรูด เพิ่มตะไคร้ไปอีกเจ้า คั่วไก่เนาะ แก๋งคั่วไก่ ไก่พันธุ์เหนียว ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ขอใส่น้ำมันนิดนึ่งเนาะ จะคั่วพริกเจ้า พริกยังใส่บ่หมดเตื้อเนาะ เพราะว่ากำเดียวอันถ้ามันเปื่อยเรียบร้อยจะเอาเพิ่มทีหลังเจ้า ล้างหื้อสะอาดเจ้าไก่ แก๋งคั่วแฮม แก๋งคั่วแฮมเจ้า ไก่พันธุ์เหนียว พอดีไปอันซุปเปอร์เนาะ เปิ้นเอามาขาย คั่วแล้วคงจะเอาใส่หม้อเจ้าเนี่ย จะต้มนี่บ่ได้เจ้า เพราะว่าหม้อมันน้อยเนาะ ใส่น้ำหำแล้วเจ้า ไก่พันธุ์เหนียวเฮาต้องต้มต้องตุ๋นเปิ้นมันก็ คั่วแต๊ๆ เจ้า คั่วจ๋นน้ำไก่ออกเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปใส่หม้อต้มมันจะได้อร่อย ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหม้อเจ้า หม้อนี่ต้มบ่ได้เจ้า มันใส่น้ำบ่ได้ กะไก่กะเต๋มแล้วเจ้า มันไก่สองตั๋วเนาะ เอาละเจ้า คั่วจะเจ้าแล้วนี่ พอหดหมดละ น้ำเจ้า น้ำกะละมังเจ้า ตี้ตวงวัด บ่ต้องเอามาใส่เจ้า พิก๋านหลายรอบ กระทะเจ้า ล้างใส่เจ้า จับเบ๊ะ คราวนี้ก็ตุ๋นต้มเจ้า เอาจ๋นเปื่อยว่าเนาะ <coughs> อันนี้มันใจ้ไก่บ้านบ่ดายนะเจ้า มันไก่พันธุ์เหนียวนะ ป้าดาวจะใจ๊ตุ๋นใจ๊ต้มมาจ๋นเปื่อยเจ้า กี่ชั่วโมงก็จ้างมันเนาะ เอาจ๋นมันแบบว่า นี่เจ้า กระดูกข้อนี่เจ้า กระดูกข้อเส้นนี่เจ้า เอาจ๋นเปื่อยมุ่นๆ เจ้า ปิดฝาหม้อเจ้า ควรปิดล้ำ กะเดี๋ยวน้ำมันจะปุ่งขึ้น เอาซอสหอยใส่ไปนิดนึ่งเจ้า ยังเปื่อยเต๊อะเจ้า ก็ได้เติมน้ำแหมรอบก่อนนี่ ยังเปื่อยเต๊อะเจ้า เหนียว ใจ๋เย็นๆ เจ้า ปิดไฟต่อ ปิดหม้อต่อ <laughs> ปิดฝาหม้อ ตักออกเรียบร้อยเจ้า ตักหื้อป้าป้าถ้วยนึ่งเนาะ เหลือนั้นป้าดาวก็เอาพริกใส่เจ้า ใส่ไปเรียบร้อยละ เผ็ดขนาดเลย ปอน้ำแดงแดงเนาะ จะกิ๋นก็กิ๋นก้าวะ เออ ตักออก นี่ก็กิ๋นคนเดียวเจ้า หมดเสี้ยง ตะไคร้ลงไปเจ้า ตะไคร้นี่จะได้ว่าใส่ทีหลัง ใส่ทีหลังมันหอมเจ้า ใส่ไปเยอะๆ ป้าดาวต๋ำใส่ตวยพริกสองหัวเจ้า ตัดใส่นี่แหมสองหัว ตะไคร้เนาะ แก๋งไก่ทีสองตั๋ว ตุ๋นเกือบ 2 ชั่วโมง ตัดเอาคลิปแค่ 8 นาที เออ โอ้ ผงชูรสเจ้า น้ำไก่นี่หวานหวาน บ่ต้องใส่เยอะก็ได้ ผงชูรสเนาะ ทีนี้ก็ใบมะกรูดอีกเจ้า นี่เจ้า แก๋งอ่อมไก่เนาะ แก๋งอ่อมไก่ แก๋งคั่วไก่ นี่น้ำก็แห้งแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเฮาปิดหม้อแก๋งสักกำเจ้า น้ำแห้งวาบๆ นี่ เหลือน้ำหล่องแหล่งน้อยเดียวเนาะ ก็พอดีอะ ป้าดาวจะตักใส่ตู้เย็นเจ้า ตักใส่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้ใส่แก๋ง มะเจ้า ทำกั๋นดูเจ้า ไก่บ้านเฮาก็ถูกเนาะ ตั๋ว 100 กว่าบาทเจ้า ตี้ป้าดาวซื้อมาเนี่ย ซื้อมาสองตั๋ว แก๋งอ่อมไก่พันธุ์เหนียว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ลำลำ เปื่อยหมุ่นๆ เจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ